ก่อนที่เราจะคิดพึ่งคนอื่นนะคะ เราเนี่ยก็ควรจะสั่งสมบารมีกันเยอะๆ เพื่อที่จะได้สามารถสอนตัวเราเองได้ยังไงล่ะคะ แล้ววันนี้การ์ตูนบุญโตมีข้อคิดที่น่าประทับใจอะไรกันบ้างไปชมกันเลยค่ะ
บุญโต
ครับ
ข้อคิดที่น่าประทับใจวันนี้ปั่นว่าป้าพูดถูกแล้วก็ทำถูกแล้วนะคะ ที่บอกว่าจะเก็บเงินส่งให้ผักบุ้งเรียนหนังสือดีกว่า และไม่ให้เงินผักบุ้งไปซื้อโทรศัพท์มือถือ บางครั้งเราอยากได้อะไรแล้วพ่อแม่ไม่ให้ปั่นเข้าใจแล้วค่ะ เพราะว่าพ่อกับแม่จะได้เอาเงินไปทำในสิ่งที่มีประโยชน์มากกว่านะคะ แล้ว เงินทุกบาททุกสตางค์ก็มีค่า ตอนนี้เราอาจจะยังไม่ได้หามาเองเราอาจจะยังไม่รู้ แต่ว่าปันเห็นคุณแม่ทำงานหนักกว่าจะได้เงินมาช่วยกันประหยัดดีกว่านะคะ
บางครั้งเราก็อยากจะได้โน่นได้นี่บ้างเพราะเห็นเพื่อนเขามีกัน แต่ถามว่าจำเป็นไหม ไม่จำเป็นเลยล่ะค่ะ ตอนนี้วาก็คิดได้แล้ววาก็เลยจะเก็บเงินทั้งหมดมาทำบุญเยอะๆ เมื่อเรามีบุญมากทุกอย่างก็จะสมปรารถนาเองค่ะ
วอเห็นความมีน้ำใจของบุญโตจริงๆค่ะ ความมีน้ำใจของเพื่อนเนี่ย เงินก็ไม่อาจจะซื้อได้ ถ้าเราเจอเพื่อนดีๆแบบเนี้ย รักษาไว้ดีกว่าคุยกับเขาดีๆอย่าทำให้เขาเสียใจ เพราะเขามีคุณค่าต่อเรามาก
วันนี้นะคะน้องๆก็คงจะได้รับทั้งความสนุกสนานและก็ข้อคิดดีๆจากการ์ตูนบุญโตไปเรียบร้อยแล้วนะคะ อย่าลืมมาติดตามชมกันต่อในสัปดาห์หน้านะคะ ว่าผักบุ้งและเพื่อนๆเนี่ยจะไปสร้างวีรกรรมอะไรให้เราได้ชมกันต่อค่ะ
และสำหรับเพื่อนๆนะคะ ที่อยากจะเขียนจดหมายเข้ามาพูดคุยในรายการ หรือแนะนำรายการก็สามารถเขียนมาตามที่อยู่ที่ขึ้นหน้าจอนี้ได้เลยค่ะ
แล้ววันนี้เวลาหมดลงแล้วนะคะ พบกับน้องคณะ
และพี่แอม
ได้ใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ว้าว โอ้โห คอมพิวเตอร์ ทราบแล้วค่ะ ต่อไปอ่ะผักบุ้งจะรีบกลับบ้านเร็วๆเลยค่ะ รับรองไม่ไปแวะเล่นที่ไหนอีกแล้ว
บุญโตเนี่ย เป็นเด็กที่รู้จักแบ่งเวลาดีมากเลย ตรงเวลาทุกวันไม่เคยต้องให้ป้าคอยเตือนเลยนะ
ครับ คุณป้า ผักบุ้ง คุณป้าให้มาตามไปกินข้าวได้แล้ว ผักบุ้ง คุณป้าให้มาตามไปอาบน้ำเข้านอนได้แล้ว
เฮ้ย รู้แล้วนะเดี๋ยวไป ขอเวลาอีก5 นาทีนะบุญโต
คุณป้าบอกว่าถ้าผักบุ้งกลับมาถึงบ้านแล้วอ่ะ ก็ให้ไปล้างจาน กวาดบ้าน แล้วก็ไปตลาด ไปซื้อบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปมาต้มกินกันเอง วันเนี้ยคุณป้าไม่ทำกับข้าวนะ นี่นี่งานยังไม่เสร็จนะ ต้องไปจ่ายตลาดอีก
ไม่ทำแล้ว ผักบุ้งจะไปเล่นเกม
ไปทำอะไรมา ถึงมานอนหลับตอนเรียนแบบนี้
เล่นเกมครับ
หลานรักของป้า ต้องอย่างนี้สิถึงจะเรียกว่าเด็กดี รู้จักหน้าที่ของตัวเอง เก่งจ้ะเก่งมาก
อย่าลืมติดตามชมบุญโตหมูเพื่อนซี
เฮ้ย ผักบุ้งจะไม่เอาแต่เล่นเกมทั้งวันอีกแล้วล่ะค่ะคุณป้า
ในตอนต่อไปนะคะ
ให้ความดีเข้าไปอยู่ในใจฉัน ฉันได้เห็นเธอคอยอยู่ข้างกัน ก็อุ่นใจ เพราะมีเธอ เธอได้ทำเพื่อฉันมากมาย จนวันหนึ่งได้มารู้จึงเข้าใจ เธอให้ในสิ่งที่ฉันไม่เคยที่จะได้รับจากใคร มองที่ใต้ฟ้าไกลสุดตา ฉันได้พบว่าเธอคือความหมาย ที่จะพาฉันไปบนเส้นทางอยู่แต่กับสิ่งที่ดีคำที่เธอนั้นคอยบอกกัน ให้ความดีเข้าไปอยู่ในใจฉัน ฉันได้เห็นเธอคอยอยู่ข้างกัน ก็อุ่นใจ เพราะมี